เขมรสุดทนเมื่อละครไทยสร้างอิทธิพลมากในกัมพูชาจนถึงขั้นทำให้ผู้คนอยากใช้ชีวิตตามคนไทย เรื่องนี้นะคะมันเกิดจากมีชาวกัมพูชาค่ะ มาให้เหตุผลค่ะว่าละครจากไทยมาสร้างอิทธิพลมากในกัมพูชา จนทำให้คนกัมพูชาอยากใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวเหมือนคนไทยมากขึ้นทุกทีโดยจะมีคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยที่ชอบดูละครจากไทย แล้วเกิดความคิดที่อยากจะแต่งกายเหมือนคนไทยไม่เว้นแม้แต่วิธีการรับประทานอาหารที่เป็นไลฟ์สไตล์ของคนไทย แต่คนกัมพูชาอยากทำบ้าง ไม่เว้นแม้แต่สินค้าอุปโภคบริโภคที่มาจากไทย คือเอาง่ายๆ อะไรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นของไทย คนกัมพูชาทำไมถึงพากันคลั่งไคล้ขนาดนั้น ทั้งที่ในประเทศตัวเองก็มีสินค้าให้อุปโภคบริโภคอยู่แล้ว โดยจะมีคนมาให้ความเห็นในมุมมองต่างๆด้วยนะคะ โดยเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเลียนแบบหรือว่านิยมชมชอบ หรือว่าคลั่งไคล้อะไรขนาดนั้นหรอกนะ เพียงแต่ฉันคิดว่าแต่วัฒนธรรมมันคล้ายกัน และอีกอย่างคนกัมพูชาก็มีพื้นฐานในการแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว ก็จะมีคนมาโต้แย้งเม้นนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ โดยคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าชอบกับเคลมมันต่างกันนะ ชอบก็คือชอบโดยส่วนตัว อยากแต่งอยากใช้อะไรก็ไม่มีใครว่า แต่แต่งแล้วใช้แล้วก็มาเคลม หาว่าตัวเองคือต้นฉบับ แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ดูแล้วมันไม่ใช่เลย บางคนนะคะก็บอกว่าการมีอิทธิพลของไทยที่มาตีตลาดในกัมพูชาก็มีเยอะนะ ไม่ใช่แค่ละครไทยอย่างเดียว ยังมีอีกหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ การทานอาหาร หรือแม้แต่ร้านอาหารทั่วไปในกัมพูชา บางสิ่งบางอย่างยังทำให้เหมือนของไทยก็มีเยอะ แม้แต่การใช้รถบนถนนยังอยากจะใช้แบบไทย บางก็ว่าค่านิยมในกัมพูชาจะเอนเอียงไปทางฝั่งไทยมากกว่าเวียดนามอยู่นะ เพราะสาเหตุใดอันนี้ฉันก็ไม่รู้ แต่มันแปลกตรงที่ว่าบางอย่างเรารับวัฒนธรรมมาจากเวียดนาม แต่คนส่วนมากจะหันไปใช้หรือทำตามคนไทยมากกว่าคนเวียดนาม และบางคนนะคะก็บอกว่าจะไม่ให้คนในกัมพูชานิยมใช้ของไทย กินของไทยได้ยังไง ในเมื่อสินค้าที่นำเข้ามาจากไทย มันเป็นสินค้าที่สามารถใช้แล้วมันตอบโจทย์ผู้คนในกัมพูชาเป็นอย่างมาก จนทำให้คนในกัมพูชาชอบใช้ของไทย กินอาหารแบบไทยๆ แม้แต่รถบางรุ่นบางยี่ห้อยังอยากใช้ของไทย บ้างก็ว่าสำหรับฉัน ฉันก็อยากจะลองใช้สินค้าที่มาจากไทยนะ เพราะความโน้มน้าวใจ มันมีมากกว่าของเวียดนามอยู่แล้ว สินค้าบางตัวมันตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนได้ดีกว่า แถมพวกเขาก็ผลิตสินค้าออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยจริงๆ บ้างก็ว่าคนกัมพูชาคลั่งไคล้มาก โดยเฉพาะชุดไทย เป็นเพราะว่าละครไทยหรือเปล่า ที่ตีตลาดทำให้ผู้คนจากทั่วโลกอยากลองใส่บ้างว่าจะสวยจริงไหม และแล้วชุดไทยก็ทำให้ทุกคนใส่แล้วสวยดูดีดูแพงเข้าไปใหญ่ โดยบางคนนะคะก็มองว่าคนกัมพูชาบางทีก็ทำเกินไป ชอบคลั่งไคล้ได้ แต่นี่เท่าที่เห็นคนกัมพูชาส่วนมากชอบและพยายามเคลมชุดไทย มวยไทย อาหารไทย หรือแม้แต่วัฒนธรรมไทยมาเป็นของตนเอง ไม่แปลกหรอกที่คนไทยจะด่าเขมรได้ทุกวัน โดยคนไทยบางส่วนนะคะก็บอกว่าถ้าละครไทย เพลงไทย ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆของไทยที่มีอิทธิพลต่อคนเขมรมาก และต้องการจะทำตามไทยทุกอย่าง มันก็ไม่เป็นปัญหาหรอก เพียงแต่ปัญหามันคือทำตามไทยแล้วกลับมาเคลมว่าตัวเองเป็นต้นฉบับ หาว่าไทยก๊อปปี้ตัวเอง แบบนี้แหละที่คนไทยเกลียดมากที่สุด และบางคนนะคะก็บอกว่าเขมรสร้างสรรค์อะไรเองมั่ง ลอกเลียนแบบทุกอย่าง แล้วบอกว่าเป็นต้นฉบับ โดยบางคนก็บอกว่ามีอิทธิพล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นได้จากการเคลมทุกอย่างของไทย เพราะอยากได้อยากเป็นไทย โดยบางคนนะคะก็บอกว่าเหมือนกันหรอ อุ๊ย ช่างกล้าพูด รับทุกอย่าง ดูทุกอย่าง กินทุกอย่าง แรงงานก็หนีเข้ามาทำงานที่ไทย ช่างกล้าพูดนะ ว่าเหมือนกันทุกอย่าง และบางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าวัฒนธรรมคล้ายเคียงกันหรอ เคียงหรือเคม บอกมาตามตรงเถอะ บางคนก็ว่าคนป่าไทยมีอะไรก็ทำตามหมด บางคนค่ะก็บอกว่าอิทธิพลของประเทศที่พัฒนากว่าประเทศด้อยก็จะเลียนแบบทำตามเป็นเรื่องธรรมดา โดยบางคนนะคะก็บอกว่าคลั่งถึงขนาดอยากเป็นคนไทย ไม่ใช่การใช้ชีวิตแบบคนไทย บางคนก็ว่าทุกวันนี้ฟอร์มช่างต่างด้าวก็แต่งตัวตามวัยรุ่นไทย เด็กช่างเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด บางคนก็ว่าไม่ใช่อะไรทั้งนั้น เขมรแค่อยากเป็นแบบไทยทุกอย่าง แค่นั้นจริงๆหรอ บางคนก็ว่าเคลมของไทยทุกอย่าง ชุดไทย อาหารไทย มวยไทย บางคนนะคะก็บอกว่าเพราะเหตุฉะนี้เขมรจึงทำตามไทยทุกอย่าง พร้อมทั้งเคลมไทยเกือบทุกอย่าง ทุกเรื่อง และอยากเป็นอย่างไทยเท่าที่จะเป็นได้ และบางคนนะคะก็บอกว่าทาสก็อยากจะเป็นแบบเจ้านาย เพราะเคยเป็นเมืองขึ้นไม่แปลกใจเลย บางคนก็ว่าเขมรไม่ต้องสนใจไทยให้มากนะ เพราะสนใจแล้วเอาไปเคลมทุกอย่างแล้วมาอ้างเป็นต้นฉบับ โดยบางคนนะคะก็บอกว่าชอบได้นะ เราไม่ว่า แต่อย่าเคลมแล้วบอกเป็นตัวของตัวเอง จงเป็นตัวของตัวเองนะเขมร บางคนก็ว่าเขมรไม่ควรดูละครไทย ควรดูละครเขมรเองเลย เพราะมาดูละครไทยแล้วมาก๊อปปี้ละครไทยว่าเขมรสร้างเอง และไทยมาก๊อปของเขมรเสียของเลย โดยบางคนนะคะก็บอกว่าพม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม ก็ดูทีวีไทยได้ชัดเจนดี ยิ่งถ้าดูผ่านสัญญาณดาวเทียมด้วยแล้ว ดูทีวีไทยได้ทุกช่องเลย แต่คงไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์จากไทยไปเผยแพร่ภาพหรอก บางคนก็บอกว่า อย่ามาเหมือนไทยเลย ดี เอ็น เอ ก็คนละขั้วแล้ว นิสัยก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิง บางคนนะคะก็บอกว่า ร้านอาหารในเขมรต้องมีคำว่าไทยห้อยท้าย ถ้างั้นไม่มีลูกค้าเข้า และบางคนนะคะก็บอกว่าวัฒนธรรมเขมรไม่เคยมี นั่นเป็นวัฒนธรรมที่ไทยเผยแพร่ออกไป บางคนก็ว่าเขมรมันไม่ได้ทำตามนะสิ มันเคลมทุกอย่างที่ไทยทำ และบางคนนะคะก็บอกว่าทั้งเคลมทั้งก๊อปขนาดนี้ไม่ต้องวิเคราะห์แล้ว วัฒนธรรมเขมรเองก็เอาไปจากไทย เพราะเจ้าเขมรอยู่ใต้อิทธิพลไทยมานาน บางคนนะคะก็บอกว่าสินค้าไทยมาตรฐานสูง ไม่ใช้ของไทยจะใช้ของเวียด จีน เขมรหรือ และความเห็นสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะก็ได้บอกว่าเอาอะไรมาคล้ายกันมารับเอาทุกอย่างจากไทย แม้กระทั่งเพลงมันยังเอาทำนองไปทั้งดุนแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาตัวเอง เอาละค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ แอดก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ